Hello, Thailand! Thailand! Thailand!
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาชมอนุสรณ์สถานของมิตรชัยบัญชาณวัดท่ากระเทียมกันค่ะ เริ่มต้นกันที่ศาลมิตรชัยบัญชา ซึ่งบริเวณหน้าศาลนั้นนะคะ ก็จะมีชีวประวัติโดยย่อให้คนที่ผ่านไปผ่านมานั้นได้ทำการศึกษาค่ะ และที่บริเวณด้านบนของศาลมิตรชัยบัญชานั้น ก็จะประกอบไปด้วยหุ่นขี้ผึ้งของคุณมิตรชัยบัญชา ภาพแสดงงานภาพยนตร์ ละคร และผลงานต่างๆ ที่คุณมิตรชัยบัญชาได้ทำการแสดงไว้เมื่อครั้งที่ยังมีชีวิตอยู่ค่ะ
เคล้ากลิ่น กองฟาง เห็ดตับเต่าขึ้นอยู่ริมเท้ายานาง มองเห็นบัว สราง ลอยปริ่มริมบึง อยากจะเด็ด
และด้านข้างนี้นะคะก็จะเป็น หุ่นไฟเบอร์ที่ได้ทำการหล่อเป็นรูปเหมือนของคุณมิตรชัยบัญชาค่ะ ซึ่งได้ทำการหล่อโดยบริษัทโตโยต้าและมอบให้ที่วัดท่ากระเทียมค่ะ
อยากจะแปลงร่างเป็นแมลงผู้พึ่ง แปลง
และสถานที่ที่เราจะนำมาปิดท้ายก็คือ สถานที่เก็บกระดูกของคุณมิตรชัยบัญชานะคะ ซึ่งนำมาเก็บไว้ที่วัดท่ากระเทียม ซึ่งหมู่บ้านท่ากระเทียมนั้นก็เป็นบ้านเกิดของคุณมิตรชัยบัญชานั่นเองค่ะ และนี่นะคะก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น ถ้าหากว่าท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถเข้ามารับชมเพิ่มเติมได้ที่ช่อง YouTube Top Travel Around Thailand ได้เลยค่ะ